SMG News.
GS ยอซ่าสยามอินดัสทรีจัดพิธีมอบรางวัลกีฬาตะกร้อ สยามลิเคนอินดัสทรีจำกัดจัด Safety Week เมื่อวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมา บริษัท GS ยอซ่าสยามอินดัสทรีจำกัด จัดพิธีมอบรางวัลการแข่งขันตะกร้อให้กับทีมที่ชนะเลิศ ทั้งนี้กิจกรรมมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพที่ดีให้แก่พนักงาน ตลอดจนเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีร่วมกันระหว่างพนักงานชาวไทย และชาวพม่าให้เกิดความรักสามัคคีร่วมกัน ตลอดจนเพื่อให้พนักงานทุกคนใช้เวลาว่างหลังปฏิบัติงานให้เกิดประโยชน์สูงสุด ระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 มีนาคม 2566 บริษัทสยามลิเคนอินดัสทรีจำกัด ได้จัดกิจกรรมสัปดาห์ความปลอดภัย Safety Week เพื่อให้พนักงานทุกคนได้ตระหนัก และเน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยในการทำงาน โดยมีคุณนาอุโอะ คาตายามะ รองประธาน และคุณเสริมสิทธิ์อินฉ่ำ กรรมการผู้จัดการ เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ร่วมกิจกรรมกันอย่างคับคั่ง โดยภายในงานมีซุ้มกิจกรรมสอดคล้องสาระความรู้ 5 สอ และความสนุกสนานมากมาย มาให้พนักงานชาว SRI ได้ร่วมกิจกรรมกันตลอดงาน